พายไส้กรอกไส้ชีสโรยผงปาปริก้าชีสชีสเยิ้มๆไส้กรอกหนังกรอบกับผงปาปริก้านัวๆเมนูนี้ทำง่ายทำกินก็ได้ทำขายก็ปังแน่นอนค่ะส่วนวัตถุดิบวันนี้ก็หาซื้อได้ที่แมคโครเลยนะคะ
เม ค่ะ ส่วนพระเอกของเมนูนี้เราเลือกใช้เป็นไส้กรอก BKP ไส้กรอกแฟรงก์ไก่รมควันขนาด 500 กรัมแพ็คนี้เลยนะคะ
ไส้กรอกของเขาเนี่ยเนื้อแน่นรสกลมกล่อมก็จะกรอบอร่อยหลายคนจะเห็นว่าเราซื้อของเข้าบ้านที่แมคโครก็คือหยิบแพ็คนี้ทุกครั้งเลยคือแบบเขาลดบ่อยมากตอนนี้ก็มีโปรอยู่นะคะไส้กรอกแฟรงก์ไก่รมควันหนังกรอบจาก
หนัง เรา
89 บาทแค่
เหลือ
68 บาทเองค่ะโบโลน่าของเขาก็อร่อยนะคะลดเหมือนกันเลยจาก 85 เหลือ 65 บาทกลับมาที่วิธีทำของเรากันค่ะครึ่งไส้กรอกให้ได้
บาท ตัด
2 ชิ้นนะคะ จากนั้นก็วางชีสลงไปบนแป้งพาย
ตามด้วย BKP ไส้กรอกแฟรงก์ไก่รมควันทำการม้วนแล้วก็ทาไข่ไก่
ม้วนให้สุดก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะนั้นก็นำไปวางเรียงบนถาดอบนะคะ
ค่ะ
ทาไข่ไก่1รอบไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ
นำ
หรือว่าใครจะอบในหม้อทอดก็ได้นะคะ ไฟ 180 องศาประมาณ
เวลา
20 นาทีน้องก็จะค่อยๆพองตัวขึ้นมาแบบนี้น่ารักมากๆเลยว่าไหมคะครบเวลาแล้วก็นำออกมาจากเตาเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศมาโยก็โรยผงปาปริก้าชีสลงไปแบบนัวๆกับซอสมะเขือเทศมาโยพายข้างนอกนะคะ
คะ แล้ว ดิบ
จะกรอบๆข้างในจะนุ่มเคี้ยวโดนชีสยืดๆกับไส้กรอกหนังกรอบๆคืออร่อยมากๆขายหน้าโรงเรียนเด็กๆก็คือชอบกันแน่นอนลองไปทำตามกันดูนะคะ
ถ้าทำ